ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่ JJ Mall นะหรือว่าสวนจตุจักรนั่นเองนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็มาอยู่กับร้านร้านหนึ่งนะครับเป็นร้านที่ขายด้วงโดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆนะวันนี้นะครับพิเศษมากเลยก็จะเอาด้วง กว่างสามเขานะครับเอาไปแลกกับด้วงที่ร้านพี่ต้นนะลองดูว่าเราจะได้อะไรกลับไปที่ร้านบ้างนะครับผม โอเคนะครับทุกคนอันนี้ก็เริ่มมาที่หน้าร้านพี่ต้นแล้วนะครับอันนี้ก็เตรียมด้วงน้องด้วงมาเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ได้นัดพี่ต้นล่วงหน้าเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าพี่ต้นเขาจะทำอะไรอยู่ยังไงครับอันนี้ก็มาหน้าร้านแล้วนะครับก็เอาพี่ด้วงเอ้ยพี่ด้วงพี่ต้นนะก็จะให้เขาลองเช็คสภาพดูนะครับว่าด้วงเราเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็ด้วงใหม่มากเลยนะครับเกิดเดือน11นะครับก็ปี67ครับปีนี้เลยอันนี้ก็พี่ต้นบอกว่าสวยมากเลยนะครับก็ถูกใจนะครับก็ให้เราเลือกเป็นด้วงคีมยักษ์นะครับ
อันนี้ก็คือยัง
นั่นก็คือด้วงคีมพลาวันนั่นเองนะครับพี่ต้นก็เอาด้วงคีมพลาวันนะครับ3ตัวมาให้เลือกดูนะครับว่าชอบ